หลักสุขาภิบาลแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อให้เป็นไปตาม
ถูกหลักสุขาภิบาลก็คือเอาผ้าพลาสติกกันแบบเมื่อกี้อันนี้ดีมาก
มีเอาผ้าพลาสติกมากั้น ดีมากเลยครับอย่างเงี้ยดีมากเลยท
ครับ ครับ
ีนี้ถ้าให้ถูกกับ คำสั่งของท่านผู้ว่าที่ออกมาเนี่ยนะครับปฏิบัติได้เนี่ยเนื่องจากต้องใช้ระยะนั่งห่างกัน1 เมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูเจตนาเจ้าของร้านครับ
ครับ
ว่าคุณจัดตามคำสั่งของท่านคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดหรือเปล่า
ครับ
ก็ดูจากวิธีการจัดเก้าอี้
อืม
คุณเดิมเนี่ยคุณตั้งเก้าอี้วางไว้5 ตัว 6 ตัวซึ่งไม่เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
อืม คำว่าเก้าอี้คือเก้าอี้นั่งใช่ไหม
เก้าอี้นั่งครับเก้าอี้นั่งเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ขอความกรุณาให้คุณยกเก้าอี้นั้นให้ออก
โอเค ครับ
เอาเก้าอี้เอาเฉพาะเก้าอี้ออก
เอาเก้าอี้ออก ครับ
เพื่อที่จะให้วางไว้เฉพาะที่นั่งห่างกันประมาณ1 เมตร ให้เหลือเฉพาะตรงนั้น
คือพูดง่ายๆถ้าเกิดสมมติมีโต๊ะอยู่4โต๊ะ
ครับ
แล้วก็มีเก้าอี้ล้อมอยู่ที่โต๊ะ
ใช่
ให้คุณเอาเก้าอี้ออก
ออกไปก่อน
โต๊ะตั้งไว้
โต๊ะก็ตั้งไว้เหมือนเดิมเพราะเราก็มานั่งทานได้ถูกไหมครับ
อ่า
คนที่จะทานที่ร้านเนี่ยมานั่งทานได้
ครับ ครับ
งั้นเราก็เว้นเฉพาะเก้าอี้ที่ ให้ห่างกันคือเริ่มตั้งแต่จัดให้ห่างกัน1 เมตรก่อนจัดเก้าอี้ไว้
อืม ครับ
ที่เหลือก็นั่งไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะไม่มีเก้าอี้
ไม่มีเก้าอี้
อยากให้เป็นอย่างนี้
เอาเก้าอี้ออก
เอาเก้าอี้ออกไปก่อน
ครับไอ้โต๊ะเนี่ยคุณตั้งไว้ยังไม่เป็นไรแต่คุณเอาเก้าอี้ออกเสียถ้าไม่มีเก้าอี้คนก็ไม่นั่งสมมติเก้าอี้เว้นโต๊ะเว้นโต๊ะโต๊ะที่หนึ่งมีเก้าอี้โต๊ะที่สองไม่มีเก้าอี้โต๊ะที่สามมีเก้าอี้ไอ้อย่างนี้พอไหวไหม
ก็วางไว้เหมือนเดิมครับ ใช่ ไม่นั่ง ประมาณ ครับ พอไหวฮะคือระหว่างโต๊ะก็พอไหวคืออาจจะมีทุกโต๊ะผมแล้วแต่สถานที่นะครับว่าห่างกันยังไงทุกโต๊ะอาจจะมีแค่2
พอไหว ครับครับครับ
ตัวถ้าโต๊ะใหญ่หน่อยก็อาจจะมีแค่3 ตัวเก้าอี้นะ
อืม
ประมาณนี้
ไม่ควรจะนั่งโต๊ะละ 4-5 คนโต๊ะหนึ่งควรจะสัก2
ไม่ควรจะไปนั่ง
คน
2 คน 3 คนผมคิดว่าก็พอได้
ถ้าเป็นโต๊ะกลมแบบร้านอาหารจีนภัตตาคารจีน
ใหญ่ๆก็อาจจะสัก4 คน 5 คนไม่เกิน
อย่างเงี้ยนะ
น่าพอได้อยู่
ผมย้ำนะครับนี่ท่านสาธารณสุขอำเภอท่านนายอำเภอ
ครับ
แล้วก็เป็นนโยบายแนวทางของท่านผู้ว่าการจังหวัดย้ำชัดเจนว่าร้านอาหารเปิดได้ใส่ถุงกลับบ้านดีที่สุดจำเป็นต้องนั่งที่ร้านให้เอาเก้าอี้ตามโต๊ะเนี่ยออก นะอย่างแรกเอาเก้าอี้ออกแล้วก็ให้นั่งโต๊ะเว้นโต๊ะโต๊ะหนึ่งไม่ควรจะเกิน2 คน3 คนเต็มที่ละส่วนที่เป็นร้านอาหารปิดเป็นภัตตาคารที่เป็นโต๊ะกลมใหญ่ๆก็ควรจะ 4-5 คนนะครับย้ำเรื่องของร้านอาหารไม่ต้องทะเลาะกันนะครับร้านลงไอ้ร้านน้ำชาล่ะน้ำชาที่ตั้งขายตามริมถนนเนี่ย ร้านน้ำชา
ก็เช่นเดียวกัน วิธีปฏิบัติ
ก็ต้องห่าง 1 เมตรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง1 เมตรครับ
กระบวนการทำแค่นี้
ครับ
แล้วเวลาเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจคุณก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเพราะว่าหลายคนผมไม่ได้หลับได้นอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มโทรมาหาผมเอาคลิปนี้ให้ดูถ้าท่านปฏิบัติตามนี้ไม่ผิดถ้าผิดโทษเป็นยังไง
ก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
โทษเป็นยังไง
โทษทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ต้องฝากไปถึงท่านผู้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปให้ท่านคนที่ขายอาหารเก็บคลิปนี้ไว้แล้วเวลาท่านปฏิบัติตามนี้ไหมถ้าไม่ตามนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจ
ครับโทษทั้งจำทั้ง
ท่านมีความผิดแต่ถ้าเกิดท่านปฏิบัติตามนี้ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
นะครับโอเคนะครับ
อีกเรื่องนึงนะครับขออนุญาตครับครอบครัวเดียวกันก็ไม่มีข้อยกเว้น
ครับ เอาเหรอ
ครับ
ผมไปพ่อแม่ลูก2 คน
ไปนั่ง
4 คนไม่ได้เหรอ
ใกล้กัน
ยังไงติดก็ติดในบ้านอยู่แล้วไม่ได้
นั่งติดกัน ต้องเกิน1 เมตรด้วยครับครอบครัวเดียวกัน
อ๋อ ครอบครัวเดียวกันก็ไม่ได้จะมาอ้างว่าไอ้นี่ผมพ่อแม่ลูกยังไงถ้ามันติดอยู่แล้วมันอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ได้
ครอบครัวเนี่ยแนะนำให้ซื้อไปทานที่บ้านครับ นั่งติดกันที่บ้านครับ ครับ
ครอบครัวนี่บ้านผมยังช้อนกลางของใครของมันนะ
ที่ร้านไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ครอบครัวก็ไม่มีข้อยกเว้น
อ๋อที่ร้านเนี่ยครอบครัวก็ไม่มีข้อยกเว้นนะครับเอาทีนี้มากลับมาที่ศูนย์โควิด